ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮิบรูบทที่ 12 ข้อ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ได้ทรงยอมทนต่อคำคัดค้านของคนบาป เพื่อว่าท่านทั้งหลายจะได้ไม่รู้สึกท้อถอย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาใช้เวลาอยู่กับเราสักครู่หนึ่งเถิด อย่าได้รีบร้อนหันจากเราไปหาการงานของวันนี้เลย แต่จงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเข้ามาหาเรา นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาเจ้าไปสู่ความสำเร็จใดๆในชีวิต นักกีฬาที่ดี ย่อมใช้เวลาในการเตรียมใจก่อนการแข่งขัน ในทำนองเดียวกัน เมื่อเจ้าใช้เวลานิ่งสงบอยู่ในเรา เราก็จะเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับวันใหม่ เรารู้ดีว่าในวันหนึ่งๆ เจ้าต้องพบเจอกับสิ่งใดบ้าง เพราะเราคือผู้ที่ได้จัดวางเหตุการณ์ทั้งปวงสำหรับเจ้าไว้ก่อนแล้ว ลูกเอ๋ย หากเจ้าไม่ได้รับการเตรียมให้พร้อมเสียก่อน เจ้าจะอ่อนล้าและท้อใจ แต่จงเข้ามาพักสงบอยู่ในเรา แล้วเราจะเตรียมเจ้าให้พร้อมในแต่ละวัน อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ สวัสดีครับ
พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคร่ำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็น